ถ้าบ้านของเราใช้หลังคาบ้านโทนสีแดง สีชมพู หรือสีส้ม ให้เราเลือกโทนสีทาผนังด้านนอกอาคารตามภาพ ตัวอย่างการใช้โทนสีและการปรับสมดุลธาตุ สมมุติว่าหลังคาบ้านของเรามีโทนสีแดง สีชมพู หรือสีส้ม ที่เป็นโทนสีของธาตุไฟ สีทาผนังด้านนอกอาคารควรใช้ก็คือ สีเขียวที่เป็นธาตุไม้ สีเหลืองหรือสีน้ำตาลที่เป็นธาตุดิน และโทนสีที่ไม่ควรใช้ก็คือโทนสีของธาตุน้ำซึ่งเป็นสีฟ้า สีน้ำเงิน และสีดำ แต่ถ้าหากว่าท่านได้ใช้หลังคาโทนสีส้ม ซึ่งเป็นโทนสีของธาตุไฟ และได้ทาสีผนังด้านนอกเป็นโทนสีฟ้า ซึ่งเป็นโทนสีของธาตุน้ำ และมีพลังงานที่ปะทะกัน การจะแก้ไขพลังงานที่ปะทะกัน ให้ท่านใช้โทนสีเขียวที่เป็นธาตุไม้มาตัดขอบ หรือทาสีผนังแบบทูโทน ก็จะสามารถแก้ไขพลังงานที่ปะทะกันภายนอกตัวอาคารได้ครับ